รุ่นต่อไป
ต่อไปนะครับต่อ
เป็นรุ่นที่โคตรขายดี
<laughs> อันนี้อันนี้ต้องตอบโจทย์เกี่ยวกับยังไงครับตัวนี้
ตัวนี้นะคะสำหรับคนอันนี้ aiwa เอ็กซ์ สี่ห้าศูนย์ Pro
ครับผม
นะคะ
สวยคลาสสิกเลยนะเนี่ยนะ
ตัวนี้ ตอบโจทย์ยังไงตัวนี้ตอบโจทย์ที่ว่าหนึ่งในเนี้ย
อืมเนี่ย
หนึ่ง สอง สาม
โห
สี่ ห้าดอก
ห้าดอกนะครับอยู่ในตัวเดียวกันนะครับผม
นะคะ เสียงกลางอ่ะสองดอก
ครับ
เสียงเบสหนึ่งดอกเสียงแหลมสองดอก
อืม
นะคะตัวนี้เป็นรุ่นที่หนึ่งเนี่ยที่ขายดีมากๆคือหนึ่งราคามันจับต้องได้
อ๋อ
นะคะสองเสียงดี สาม ลูกเล่นเยอะมากเดี๋ยวเอจะมาอธิบายรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะคะ
ครับ ครับผมเดี๋ยวมาอธิบายตัวนี้นะครับ
และที่สำคัญเนี่ย พกพาไปไหนมาไหน
อืมเนี่ย ผมว่าเป็นของฝากผู้หลักผู้ใหญ่ก็น่าจะดูดีนะครับดูดีดูดีเลยอะ
อ่า อ่าตัวนี้นะคะ
ดูมันสวยคลาสสิกอะ
ใช่
นะครับ
อันเนี้ยเสียงดีมาก
ราคาจับต้องได้
ราคาจับต้องได้เดี๋ยวเรามาคุยอ่า
<laughs> เดี๋ยวมาคุยกัน
ซึ่งเอ๋มั่นใจว่ามีที่เอ๋
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องต้องให้ดูรายละเอียดของของการใช้งาน
ใช่นะคะ ลองฟังเสียงก่อนว่าเป็นยังไง
ครับผมได้ได้ครับ
อ่าเปิดเครื่องมาก่อนกดค้างนะคะ
กดค้างนะครับผม
ปุ๊บอ่าไอ้เราเปิดเพลงก่อนแล้วเราเข้ามาอธิบายรายละเอียด เนาะ
Welcome to aiwa.
ว่าให้ฟังดูว่าทำไมมันถึงขาย ดีดีนะคะ
Bluetooth mode. The meeting mode. U S B disc mode.
แล้วเพลงแรกเพลงไหนอะ
อันนี้ก็ได้
เอ๊ะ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 
เนี่ยนะครับ ยกมาข้างหน้าเลย
อ้าวแล้วก็ชัดๆนะคะ เดี๋ยวเอ๋เดี๋ยวเอ๋จะลองทุนแกะกล่องใหม่ให้ดูเลยว่าอะไรมันมีอะไรบ้างนะคะ
อ๋อ อ๋อได้ได้ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตัวที่แกะแล้วนะ
เนี่ยนี่ตัวแกะแล้วนี่คือตัวโชว์นะคะ
ครับผม ครับผม
อ่ะเราลองมาดูกันนะว่านี่แกะสดๆจริงๆนะสติกเกอร์ยังเป็น aiwa เลยนะคะ
ครับผม อันนี้คือแกะกล่องใหม่นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับในกล่อง
แกะใหม่เลยให้ดูเลยว่าในกล่องเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
กล่องก็กระทัดรัดนะครับ เนี่ยเห็นไหม
นี่หนูลงทุนเพื่อพี่พจน์เลยนะเนี่ย
<laughs> แกะกล่องใหม่
แกะกล่องใหม่ให้ดูเลยว่าเรามีของใหม่จริงๆ
แกะกล่องใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ อันนี้คือถ้าลูกค้ามาก็ได้ของใหม่เลยใช่ไหม
ได้ของใหม่แกะกล่องค่ะ
ครับผมครับ อันนี้
อ่า
นี่แหละครับ
ไม
ชั้น
่
ชั้นแรกใหม่เลยนะครับ
อะแดปเตอร์
ครับผม
อันนี้รายละโอ้โหเอาอุปกรณ์มันเยอะ อันนี้พวกสายต่างๆเดี๋ยวเอกแกะให้ดู
อ๋อครับผม อันนี้
นี่
ยกออกมาใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ
นี่ตัวใหม่ๆสดๆซิงๆแกะร้อนๆสดๆซิงๆนะคะ เนี่ยค่ะอุปกรณ์ตัวใหม่จะเป็นอย่างนี้นี่ของใหม่เป็นอย่างนี้เลยแกะกล่องเลย แล้วก็อะแดปเตอร์
ครับผม
อธิบายทีตัวเลยเพราะคนชอบอธิบายว่าทำยังไงบ้าง นะคะเสียบตรงนี้
นี่นะครับ อืม
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ เอ๋ไม่มีแว่นตานี่ก็ชีวิตไม่ได้เลยนะคะ นี่อันนี้อะแดปเตอร์นะคะ
อ๋ออันนี้ ครับผม
ส่วน
อันนี้ก็คือ เอ่อ อุปกรณ์
อุปกรณ์เลยสาย
อุปกรณ์เสริมเสริมต่างๆนะครับ มีทั้ง
สาย Android
ครับผม อ๋อ มีทั้งสองทางสามทางใช่ไหม
I iOS
ครับผม
คือคืออันเนี้ยเขาเอาไว้ในแง่ของน่าจะเป็นพวก เวลาไลฟ์อ่ะมันมีช่องไลฟ์ด้วยเนี่ยเนี่ยเขาแยกมือถือให้เลย
อ๋ออ๋ออืมครับผมอืม
เอ ยู เอ็กซ์ ต่อคอม
ครับผม เออ เนี่ยครับ คือ
และสายชาร์จไมค์รุ่นนี้เป็นเอ่อสี่สี่ห้าศูนย์
ครับผม
Pro นะคะสี่ห้าศูนย์ Pro เนี่ย จะต้องมีสายชาร์จ
ชาร์จไมค์นะครับผม
เนี่ยสายชาร์จนี่
อืมครับผมนี่นะครับ
นี่ไม่เคยเนี่ยรีวิวขนาดนี้เลยนะเนี่ยเนี่ยอย่างนี้นะคะแล้วก็ชาร์จกับอะแดปเตอร์มือถือ
ครับ อ๋อครับผมครับ
นะคะมีมีมีสองอันชาร์จพร้อมกันสองหัวได้เลย
ก็คือชาร์จสองสองหัวได้เลยนะครับอันนี้นะครับผมมีอุปกรณ์มาให้พร้อมนะครับรีโมทนะครับ
ใช่ ใบรับประกัน aiwa
ครับผม
คู่มือที่เป็นภาษาไทยบอกหมดว่าคืออะไรมีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยนี่ภาษาไทยอยู่ตรงนี้
ครับภาษาไทยอยู่ตรงนี้นะครับ
นี่นะคะ
นะครับครับผม
จะมีคู่มือบอกหมดว่าทำอะไรทำยังไงนะคะ
รายละเอียดต่างๆก็อยู่ในกล่อง
และที่สำคัญเนี่ยหนังต้องเป็นสีนี้นะคะ
อืมโอ้
ถ้าเกิดผู้บอกเป็นหนังสีดำนั่นคือของปลอมนะไม่มีนะ
อ๋อหนังต้องมาสีนี้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว
สีนี้นะคะบางคนบอกว่าหนังเป็นสีดำบอกสีดำไม่มีเขาไม่ได้ทำมา
นี่นะครับเป็นสีนี้เป็นสีนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ต้องต้องบอกลูกค้าว่า
ที่เอ๋แกะเนี่ยเพราะว่าเอ๋อยากให้ดูแล้วรุ่นโปรเนี่ยจะต้องเป็นแบบรุ่นชาร์จไม่ได้ใส่ถ่านนะคะเป็น
อ๋อไม่ได้ใส่ถ่านนะครับครับผม
ชาร์จนะคะแกะกล่องใหม่ให้ดูเลย
อันนี้ก็คือของแท้นะครับ
ของแท้เราไม่ขายของปลอมนะคะ
ถ้า ถ้าของปลอมจะเป็นสีสีอื่นไม่ใช่นะครับสีอื่นไม่ใช่
อืมใช่ไม่ใช่ไม่มีคือไม่เห็นว่าบอกสีดำมันไม่มีนะคะอย่าไปเชื่อเนี่ยโปรเนี่ยเนี่ยรุ่นโปรเนี่ย
ครับผม
จะต้องเป็นถ่านชาร์จ
ครับผม
นะคะอ่าเดี๋ยวเออธิบายลูกเล่นคร่าวๆนะคะ
ครับผมลูกเล่นคร่าวๆนะครับเดี๋ยวนะครับอันนี้อันนี้มาดูลูกเล่นนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
นี่ตัว
อ่ะปิดก่อนนะคะ
ครับผมด้านหน้านะครับ
อ่ะอันนี้นั่นด้านะอันนี้เพลงนะคะ
Outdoor sound.
อันนี้ outdoor
อ๋อ
จะมีโหมด outdoor แต่
ตัวนี้เลือก
เอ๋อยากได้เพลงติ๊กถึงติ๊กถึงจังเลยอันนี้ outdoor นะคะเดี๋ยวพี่พจน์ลองตั้งนั่นดีๆนะโหมด
อืม
indoor โดยการกดคลิกสองทีนะ
อ๋อเนี่ยครับ
อี คิว คลิกสองที
Indoor sound.
indoor นี่คือ indoor
อ๋อ ครับผม
indoor มันจะแคบลงนะคะ
อ๋อมันจะแคบลง
แต่รายรายรายละเอียดจะได้มากขึ้น
อ๋อครับผม
นี่คือโหมด indoor
โหมด indoor นะครับ
อ่ะอีกทีสลับกัน
Outdoor sound.
อันนี้ outdoor มันจะบอกเลยว่า outdoor
วงก็จะกว้างขึ้นใช่ไหมครับ
จะกว้างขึ้น
อ๋อครับ
อ่านะคะ แล้วเราเดี๋ยวมาเราดูลูกเล่นอีกทีหนึ่งนะคะพี่พศต้องจ้องตรงนี้เลยนะ ไมค์ รูปไมค์ตัวนี้คือไมค์พอยตี้ก็คือเวลาเราเปิดเพลงพูดไมค์แล้วเพลง
อืม
drop เช่นอาร์
อ๋อ
ที อาร์
อันนี้คือไมค์สามารถ drop เสียงได้นะครับ <coughs>
ทดสอบทดสอบ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะอันนี้ตัดเสียงนะคะ
อืมแล้วเพลงก็จะขึ้นตามหลังนะครับ
สวัสดีค่ะเช็คหนึ่งสองสามสี่ นะคะอ่า ตัวนี้ แหมแต่เพลงบรรเลงอ่ะมันจะยากหน่อยตัดเสียงเพลงตัดตัดคือคือมีเพลงมาปุ๊บเนี่ยเอาเสียงคนร้องออกให้เหลือแต่ดนตรี
อ๋อ อ๋อ ครับผม
นะคะเป็นรูปดนตรีนะคะ
ครับตัวนี้ก็คือ
เอาเสียงคนร้องออกให้เหลือแต่ดนตรีและไอว่าทำได้ดี
อืม ครับผม
นะคะ รูปที่สามไอตัวเนี่ยเนี่ยสี่เหลี่ยมมาอัดนี่คืออัดเสียง อัดเสียงเนี่ยของไอว่าเนี่ย จะอัดทั้งเสียงเพลงและเสียงไมค์เข้าไปในแฟลชไดรฟ์ที่เราเสียบได้เลยแฟลชไดรฟ์หรือการ์ด
อ๋อก็
เอส ดี
อ๋อครับผมคือเราเราพูด
ทั้งเสียงเพลงทั้งเสียงไมค์ไม่ว่าจะต่อจากคอม
อืม
ไม่ว่าจะบลูทูธ
อืม
ไม่ว่าจะ แฟลชไดรฟ์แฟลชไดรฟ์อย่างเงี้ยอัดได้หมด
ครับผม
ทั้งเสียงเพลงและเสียงไมค์นะคะอ่า อันนี้คือเอฟเฟกต์
อืม
เอฟเฟกต์ไมค์ต่างๆอ่ะ โหลสวัสดีค่ะนะคะโหลโลเช็คหนึ่งสองสามสี่
กดเอฟเฟกต์ไปนะครับ
สวัสดีค่ะนะคะเปลี่ยนเสียง เปลี่ยนเสียงไปเรื่อยๆเป็นเป็นเอฟเฟกต์นะคะ
<laughs> ครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่ก็อีกเสียงหนึ่งนะคะมีเอฟเฟกต์
อ๋อมีเอฟเฟกต์เสียงไมค์นะครับผม
นะคะ มีหลายเอฟเฟกต์
ครับผมครับ
ในคู่มือนี้บอก
ครับผม
นะคะ ต่อด้วย อันนี้ปรับเสียงแหลมเพลง
ครับ
เบสเพลง echo ไมค์ delay ไมค์ แหลมไมค์เบสไมค์ volume ไมค์และกีตาร์อ่ากีตาร์เราก็เลยมามองข้างหลังอีกทีหนึ่ง
อ๋อนี่นะครับด้านหลังก็จะมี
นะคะ
อะไรช่องเสียบกีตาร์ใช่ไหม
อันนี้เสียบอะแดปเตอร์ชาร์จ มอนิเตอร์
ครับ
มอนิเตอร์เนี่ยคือแบบเหมือน line out อะค่ะคุณพี่พศ line out ที่เขาเอาหูฟังอะมามามาเช็คเสียงให้เราแบบร้องเพลงได้อะไรแบบนี้
อ๋อ อ๋อครับ
อันนี้เป็นเป็น line out นะคะ
ครับผม
live อย่างที่หนูบอกไลท์คืออัดทำคลิปต่างๆที่ใช้สาย Android สาย iOS นะคะนะคะ
อ๋อครับผม
แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ เอ ยู เอ็กซ์ ก็สายต่อคอมสายต่อทีวีสายพวกสายต่างๆนะคะ
อืม ครับผม <coughs>
U U ยู เอส บี
ยู เอส บี นะครับ
การ์ดไมโครการ์ดตัวเล็กๆ ไมค์ volume และกีตาร์
ครับผม
นะคะ ตัวนี้อันเนี้ยถูกต้องหมดเลยมีสับขบงสับขบอหมดเลยนะคะมีหมดเลย
ครับผมอันนี้คือของแท้แน่นอนนะครับ
ของแท้แน่นอนนะคะ
นะครับ
แล้วก็เป็นหนังรุ่นใหม่เนี่ยเป็นหนังแข็งนะ
แล้ว อืม
รุ่นใหม่เมื่อก่อนน่ะรุ่นก่อนน่ะมันเป็นหนังนิ่มๆแต่รุ่นนี้เป็นหนังแข็งค่ะพี่พศ
อ๋อนะครับ หนังแข็งคือ
เนี่ยหนังแข็งคือเมื่อก่อนเนี่ยคือทับเนี่ยมันอาจจะเป็นบุ๋มอะไรพวกนี้ตอนนี้เขาก็เลยทำเป็นหนังแข็งมานะคะ
อืม ครับผมอันนี้ครับเป็นต้องต้องเป็นสีนี้นะครับเจ๊นะ
สีนี้แล้วก็สายเป็นอย่างนี้สะพายได้ตรงนี้ขยับเลื่อนได้ว่าจะเอา
นะครับ ครับผม สามารถขยับ ยาวสั้นได้นะครับ
ใช่ได้หมดเลย
นะครับตัวนี้เท่าไหร่เจ๊เท่าไหร่ราคา
อ๋ออีกอันหนึ่งพี่พศ
เออยังไม่ได้
เบสเบสออกหน้า
อ๋อ
นี่รายรายละเอียดเพราะไอว่าน่ะมันมีรายละเอียดที่เยอะมาก
อืม ก็จะมีช่องช่องระ
ช่องเบส
ช่องเบสนะครับด้านล่างนะครับช่องซับเบส
ใช่ และอีกอันหนึ่งพี่ต้องมีอีกเยอะจริงใช่ไหมล่ะ
<laughs>
นี่เขาเรียกว่าพวก sound emoji ต่างๆร้องเพราะเย่ร้องเพราะกับเย่เย่เย่
อืม อ๋อ อ๋อ
มันจะเป็นรูปตามอารมณ์เลยนะคะ
อ๋อก็คือกดสามารถกดตรงนี้ได้นะครับอื่มนะครับ
ใช ตรงนี้มีหมดเลย
มีรีโมทให้ลูกเล่นเยอะมากนะครับรุ่นนี้
ใช่ค่ะอันนี้ลูกเล่นเยอะมากเลยตัวเนี้ยณตอนนี้นะตอนนี้ต้องต้องเป็นช่วงเวลาเลยนะคะพี่พศคือช่วงเนี้ยสินค้าถูกปรับตัวขึ้นหมดแล้ว
ครับ
pre pre-order รอของเนี่ยอยู่ที่เอ่อ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแต่ต้องรอของแต่อีมาร์ทมีเลยนะคะบอกว่ามาจากรายการพี่พศเอให้อยู่ที่
ครับ
แปดพันเก้าร้อย บาท
ครับ
ส่งฟรี
โอเคเลยครับแปดพันเก้าร้อยทรง
แปดพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีแต่ต้องบอกกันว่าณตอนนี้ที่เอมีของอีกหนึ่งร้อยตัว
ครับผมนะครับอันนี้คือมีของแน่นอนนะครับเนี่ย
อีกหนึ่งเอมีของอีกหนึ่งเอสามารถขายราคานี้ได้อีกหนึ่งร้อยร้อยกว่า
ครับผม
โทรมาสอบถามกันได้
อืมครับผมครับอันนี้ก็
นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ใหม่แล้วกันนะครับเพราะว่า
เดี๋ยวเอจะบอกเลยว่าบางทีน่ะ ไอ ดี ไลน์เนี่ยถ้าเกิดถ้าเอตอบเลยเนี่ยต้องมีตัว A ใน ไอ ดี ไลน์ แล้วมีตัว
อืม
A เล็กนำหน้า
อ๋อ
แล้วก็เบอร์โทรเอเลย ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ดหนึ่ง
อ๋อ
สี่ สาม เจ็ด สี่
อืม
ไอ ดี ไลน์ A เล็ก ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่นะคะเพราะไลน์เก่าเพื่อนเต็มเพื่อนเต็ม
ก็คือมีตัว <laughs> <laughs> ต้องบอกลูกค้างั้น
นะคะอ้อลูกค้าอยากรู้ว่ากี่กิโลพี่พศอันนี้เราต้องบอกลูกค้าก่อนว่า
ครับผม โอ้ อืม
กว้างยาวเท่าไหร่
กว้างเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับ
เพราะบางคนเขารู้สึกแบบว่าเขาต้องดูวัดว่าเขาไหวไหมน้ำหนัก
นะครับ ความกว้างนะครับ อันนี้ความยาวดีกว่า ยาวนะ
สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองค่ะพี่พศ
ครับ ประประมาณ
สิบสิบสองแล้วกันสิบสองเซนนะคะ
ครับ
ลึกลึก ลึก สิบหก ลึกสิบเจ็ดดีกว่าสิบเจ็ดสิบเจ็ดเซน
ครับ
สูง สายี่ยี่ยี่สิบเก้าค่ะพี่พศ
ครับผม น้ำ น้ำหนัก
น้ำหนักโอ้โหเดี๋ยวกันนะไม่มีบอกน้ำหนักเดี๋ยวเอกดูก่อน
น้ำหนักนะครับ ตัวนี้ <coughs> แต่ยกขึ้นก็หนัก
ก็ประมาณ หกเจ็ดกิโลเนาะ แปดกิโล
แปดแปดกิโลนะครับแปด
ประมาณแปดกิโล
แปดกิโล
และที่คนต้องการรู้คืออะไรแบตแบต
<laughs>
รายละเอียดไอว่ามันเยอะพี่พศมันถึงขายดีมากตัวนี้
ครับผมนี่นะครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ ตึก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 อันเนี้ยช่างเถอะอันเนี้ยตึกตึกตึกอ่า แบตสองหมื่นสองพันห้าร้อยมิลลิแอมนะคะ
ครับผม
อ่าเนี่ย แล้วก็เป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์
อืม อันนี้คือ คือคุณสมบัตินะครับ ของ aiwa นะครับ ตัวนี้
ใช่ค่ะและ twin บลูทูธได้ twin บลูทูธสองตัวได้
อืม สามารถทวินหากันได้นะครับ
twin หากันได้ซึ่งตัวนี้ ขายดีมากมาก นะคะ
ครับผม อันนี้ก็คือตัว
มีกล่องนะมีไม้นะเนี่ยมีไม้หมดเลยขายดี
ตัวขายดีนะครับผมเอาโอเคครับ
มากๆคือตัวนี้นะคะ
ครับผม